สวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับนี่เราก็จะมาทำคลิปแล้วก็รีวิวนะครับ ผมเรียกกันว่ารถดันดินอเนกประสงค์ คือจริงๆพื้นฐานตัวรถมันจะเป็น รถพรวนดินดีเซลแล้วก็มีโรตารี่แต่ญี่ปุ่นนะครับคือรถพวกเนี้ย มาตรฐานเขาคืออาจจะมีตัวรถแล้วก็เครื่องเราสามารถเลือกเป็นเบนซินก็ได้ดีเซลก็ได้ส่วนโรตารี่เนี่ยเป็น option ก็เหมือนซื้อรถอุปกรณ์เกษตรบ้านเราครับจะเอาโรตารี่หรือจะเอาผานอะไรก็คือเป็น option แต่ญี่ปุ่นคันนี้เขาไม่มีมาเพราะว่าไอ้จุกปิดเพลาโรตารี่มันหายไปมันถูกปิดไว้ ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นดันดินปรับองศาได้นะครับแล้วก็ลูกค้าเอาไปลากสาลี่ได้นะครับก็ใส่ตรงนี้ หรือลูกค้าจะ ใส่ผานไถ ไถดินเป็นผานหัวหมูแล้วก็ได้หรือจะทำเป็นคาดดินหรืออเนกประสงค์นะครับแค่ไม่มีโรตารี่ อันนี้เรามาดูเครื่อง ก็จะเป็นนะครับ L60 ดีเซล L6 สตาร์ทกุญแจแล้วก็มือดึงนะครับส่วนมือดึงเราก็เปลี่ยนลูกยางให้นะครับสังเกตว่าเครื่อง L นะครับ มาจากญี่ปุ่นฝามันจะหลวมเพราะลูกยางมันหมดสภาพนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับแน่นดึงง่ายๆครับ ก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับระบบไฟปกติแบตเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ล็อกน้ำมันเกียร์ปกติ น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับส่วนตัวโครง มาดูนะครับก็จะมี6เกียร์เดินหน้านะครับ2เกียร์ถอยสตาร์ทกุญแจอยู่นี่นะครับแล้วก็เนี่ยล็อกเกียร์มันก็จะมีอย่าง5 6เราจะใส่นี่ครับ low high แค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเดิน แล้วก็บีบเลี้ยวซ้ายขวาครับ ส่วนยางก็จะเป็นยาง52นะครับ เดิมๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรยังใช้ได้นะครับ ส่วนผานนะครับผานดันดินตรงนี้ก็จะยาวประมาณ1เมตร แล้วก็ปรับองศาได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเราก็ใส่ล็อก แต่ช่วง มันก็จะมีเก็บหน่อยนะครับเก็บช่วงว่างเงี้ยครับ แล้วก็ปรับทดสอบตันตรงนะครับ ถ้าเราจะใส่ผานไถแล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกครับ ลองดูครับ เปิดแจเร่งนะครับสตาร์ท ครับ ย้ายนะครับ ถอยสอง หนึ่ง สอง สี่ ระบบเอาไว้ลากสาลี่ โอ้โห มีความเรียบนะครับ ครับ ฝั่งเอียงซ้ายก็เป็นฝั่งนู้นนะครับ เกียร์ปรับตรง นี่ครับก็คือรีวิวคร่าวๆเพื่อลูกค้าเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าจะเอาไปต่อยอดทำอะไรนะครับ มีผานให้ลูกค้าก็ไปซื้อผานไถใส่หรือเอาไปทำสาลี่ลาก ขนหญ้าขนอะไรขนสินค้าเกษตรคือได้ประหยัด ได้ความสะดวกสบาย การันตีครับขอบคุณครับ